บอกพี่ไอกลับห้องแล้วนะ
เฮ้ยถ้าพี่ไบร์ทจะมาไม่ไหวกล้องขนาดนี้นะ สู้ๆ
เป๊ะ
ไอ
แฟนคลับใครวะ
แฟนคลับใครอ่ะ ใช่เวลาป่ะ ใช่ป่ะ ดูไอเดินดิ แมนมาก
นั่งตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
นั่งเลย
ไม่ง่วงละแดงดีกว่า
อธิบายฟังก์ชันของเวทีก่อนนะครับ ขวามือนะครับ เหมือนเดิมเราจะเรียกเป็นฝั่ง A นะครับ ซ้ายมือน้องๆฝั่ง B นะครับ ด้านหลัง ตรงข้างหลังจะมีจอนะครับ เป็นจอ แอล อี ดี นะฮะ ฝั่ง ขวามือเหมือนกันก็คือจะเรียกเป็นฝั่ง ซี เอ นะครับ ฝั่ง ซ้ายมือของน้องๆทั้งหมดจะเรียกเป็นฝั่ง ซี บี นะครับ โอเค
ไปยืนตรงกลางตรง
เขานั่งแดกข้าวกัน
เดี๋ยวพี่ขอ blocking
ไม่ก็กันตรงเหล็กก็ดูตรงเหล็กหลัง
จะจบกำลังปิดหน่อยครับว่าแต่ละคนยืนตรงไหนนะครับ
มันชัดกว่านะ
ช่วงที่เข้าไดหลอกนะ
รู้เรื่องรู้ขอบคุณนะ
ยืนยืนกระจายกระจายหน่อย โอเค ก็คือนะครับพอจบเพลงกังนำนะครับ ก็จะ ไม่บอกครับสวัสดีทักทายแฟนเพลงทั้งหมด แล้วก็ จะเข้าเพลงสิ่งที่เหลืออยู่กับคนไม่มีเวลานะครับ พี่ขอให้ยืนยืนยืนให้พี่เห็นก่อนว่าใครยืนตรงไหนบ้าง น้องน้องแคทนะครับน้องโอปอเดี๋ยว จบ dialogue หนูกับ ออกจากเวทีฝั่งขวามือซ้ายมือโทษทีซ้ายมือตัวเองโอเค
โอ้ยังลึกอยู่เลยขนาดนี้
แล้วก็ น้องใบหม่อนน้องเนสนะครับ จบ dialogue
อยู่ตรงไหน
หนูจากเวทีขวามือตัวเอง
เรานึกถึงว่าซ้อมรันทูยังไกลว่าเขาเดินการเข้าอย่างนี้แล้วตอนกลางวันนะก็จบอยู่ดีว่ะ เขาก็ไกลลิฟอยู่ดี
นะฮะแล้วก็น้องน้องไอซ์ น้องไบร์ทนะครับขวามือตัวเองเหมือนกันตามตามเนสไปเนสก็ไปหมอน ซันนี่โซ่ นะฮะตาม น้องแคทกับโอปอไปจะเหลือบนเวทีก็คือเคก้องบอมเบย์นะครับ จบ dialogue ทุกคนนำเข้าซิงเกิลของเคก้องบอมเบย์
อันนี้จะเห็นไหม
บอมเบย์อยู่ blocking ตรงนั้นนะฮะ คือยืน standby ไปเลยเคเคอยู่ไหนครับเคอยู่ข้างหลังเคขึ้นไป standby blocking